กล้ามเนื้ออยู่มือเหนียวอยู่ มาจนเรื่อยๆอ่ะ ฟันเนื้อไปเรื่อยๆ ฟันเนื้อไปเรื่อยๆ กันเนื้อเป็นมัดไม่ต้องกลัว ชนเรื่อยๆ ประสบการณ์คนละไซส์ นี่ไง ป้าที่ไม่ได้ธรรมดาใช่ไหมเนี่ย เขียนหน้าแค่นี้ไม่ต้องกลัวลูก
ลูกลูกลูกเกี่ยวไป หางเล่า ไปอยู่บนแล้วยิง ไปขึ้นไป ยิงเกียร์ยิงเกียร์ ตั้งใจหนูตั้งใจลูก ค่อยไปค่อยไป ค่อยไปค่อยไปลูก ไปไปลูก
มวยต้องไว เขาเขียนหน้าเรายิงหูไป
ลูก
กดหูอย่างเดียว กดหูอย่างเดียวแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วเร็ว
เร็ว ตามไปลูก
กระดูกคนละซ้ายลูก
อย่าให้ซ้ายผมอยู่บนนะอย่าให้ซ้ายผมอยู่บนนะลูก ซ้ายลูก หมุนไปหมุนไปเร็วหมุนไปลูก
ใช้โปรอยู่ โปร
พิงยนพิงยน ยน ไปไปไปเน้นๆหน่อย
ใจเย็นค่อยๆไป
เรื่อยเรื่อยหนูเร็ว
มันวัดที่กำลังนะ วัดที่
พิงยนพิงยน
เรียนโอ้โห
ใจเย็นรอจังหวะเอา
อ่านเล่นนะอ่านเล่นนี่เนาะ
ใจเย็นรอจังหวะเอา เราแค่ติดตัว
เดี๋ยวลุงเจียนแล้ว
ใจเย็นรอจังหวะเอา
ตั้งเขาดีตั้งเขาดีเขาเราดีกว่าแล้ว มาสิมาสิ
ไว้เขาทำก่อนโอ้ยใจเย็น มันก็หมดแล้วจิ้มไปจิ้มไป จิ้มอย่างนี้แหละ
ตั้งใจหนู
จิ้มตรงนี้แหละเขาเสียวแล้วจิ้มไป
ทางลูก
ดีดีดี
หนวดหนูจิ้มหนวดหมูจอ เนี่ยมันเข้ามามันเข้าโง่ๆมา เดี๋ยวเราจิ้มใส่เลยลูก
ตั้งเขาดี
จิ้มไป
มาแล้ว
จิ้มไป โอ้ขึ้นบนแล้วจิ้มเลย
รอจังหวะดีๆเอา
ดีเลยลูกตั้งเขาไปตั้งเขาไป
จิ้มไปขึ้นบนแล้วจิ้มไป แง่เลยตั้งแล้ว
เออ
ไปไป
จิ้มไป จิ้มไป
ไป
จิ้มจิ้มจิ้ม ชั่ว เยอะนะเนอะ จิ้มไป
ไงลูก ไป
จิ้มไป
ให้ตัวเดียวให้ตัวเดียว
เข้ามา
มาสิ
เดี๋ยวไม่เอหรอกเดี๋ยวไม่เอตัวหรอก ไม่เอตัวก็งาอยู่ตุกูมาเข้าทางมาดีอ่ะ
ตั้งเขา
ไม่เอตัวเดินมามันแน่นอนอ่ะ ไม่เอมาไม่เอมา ไม่เอตัวเตะโน่ให้นะ ไม่เอตัวเตะอยู่ตุกูก็ทางแล้วตุนะ เข้าลึกอ่ะ
ดี
แน่งัดแค่นี้ไม่ต้องกลัว
ตั้งขอดีสู้ได้
ตั้งเขาพุ่งมาเดี๋ยวเราเสียบเอา
เก็ตเตอร์
เดี๋ยวเตอร์
ลงลงลง ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวแล้ว
ไป
เรื่อยๆเรื่อยๆหนู
โอ้โหเสียเส้นเลยลูกนี้ แทง ไม่ต้องสวนแล้วไม่สวนโลกแล้ว
ไป
แทงเอา ไม่เอก็มาจะยุ่งไม่เอก็มา
ดี
มันเขี่ยมาแล้วมันเขี่ยมาแล้วเราก็เอาเท่ๆหน่อย
หาเหลี่ยมดีๆหาเหลี่ยมดี
คู่เอกมันต้องชนยาว
หาทำดีๆ หาเหลี่ยมดีๆเอา
เท่าไหร่มาริโอตัว
หาเหลี่ยมดีๆเอา
ดูแล้วแทง ใครถึงก่อนก็ได้เปรียบ
เรื่อยๆเรื่อยๆหนูเรื่อย
เห็นเดี๋ยวรอตา กำลังไม่มี
ดันไม่ไหวแล้วลูก
ถ้าเราไม่มีปุ๊บ ยอดไม่มี
เรื่อยๆเรื่อยๆเร็ว
ท่านนะท่องเที่ยวรถอีซูซุที่ท่านจอดขวางทาง
ประคองไปประคองไป ประคองไป
อย่าให้ซ้ายผมอยู่บนอย่าให้ซ้ายผมอยู่บนเร็ว เร็ว เร็วถอยยาวเร็วเร็ว
นี่ แขนหน้ามาแขนหน้ามาเราก็เสียบบนไป
ซ้ายอยู่บนแล้ว
ดีดีดี เท่าแก่เท่าแก่ดีๆเท่าแก่
ซ้ายอยู่บนแล้วซ้ายอยู่บนแล้ว ซ้ายอยู่บนแล้วซ้ายอยู่บนแล้วเร็ว
เราจะเอาดีๆเอา
ไปเลยเร็ว
เย้เย้
ไปไปหนูเร็ว ชัวร์พ่อ
ค่อยเป็นค่อยไปโอ้
ไปหนู ยิงไว้ยิงไว้
เบียดหน้ามาเบียดหน้ามา เบียดหน้ามา
ตาให้อยู่
ตัวไม่เข้าลูก
ตาให้อยู่
แทงก่อนแทงก่อนลูกแทงก่อน
วัดที่กำลัง
แทงก่อนแทงก่อนแทงก่อน
มีอะไรลูก
ตั้งเขาดีเราที่เมาลูก
รอจังหวะรอจังหวะดีลูก
เสียเส้นแล้ว มาละกูเช็คเลย มาละกูเช็คเช็คเอา
แต่ยิ่งอาการเติมนะ
อยู่ก่อนเลยเยอะแต่อยู่นอก ใช่อ่ะ
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆหนู
เล่นย่อกันเล่นย่อนี่ น่าเสียสุด
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
เลยจริงกู
ๆยิงเรื่อยๆยิงเรื่อย
โอ้ยยังไงมันต้องแพ้ ยังไงมันต้องไป มันออกอาการอะไรเห็นแล้วนะลูก ตามท่าตามงานหน่อย ตามทางงานหน่อย เขาหลุดนี่เขาล้มเลยนะ แรงเขาหมดแล้วนะลูก กดมากดมากดมา
งานดีๆงานดี
เหลยยอตา
ทำอะไรไม่ได้นะลูก ไป
เนี่ยมันหลุดมาแล้วกอดติด
ไป เยอะจังแล้วหนูลูก
เออไม่น้อย
ชัดเจนหน่อยชัดเจนหน่อย ชิงก่อนชิงก่อนเร็วหนู ชิงทำก่อนนะลูก หมุนเอาหมุนเอา
นะ เละเละทุบลักเลย
ชิงไป ไม่ไปแล้วเนี่ยลูก
ทัวมาทัวมา
หมดเลยเนี่ยหนู ไล่ไปเร็ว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 
นิ่งไว้นิ่งไว้เราแรงกว่าแล้วเราแรงนิ่งไว้ ใช้สมองชน ตาตาตาเดียว ตาเดียวเลยเลยเท่าเนาะ
มาดิเจเนาะ
ชิงเหลี่ยมนะเลยโดนสู้จะได้อยู่ตัว
เร็ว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 
ตาตัวเวลาชิงเหลี่ยมเนาะ
เรายังต้านอยู่สบายเร็ว
เออจะนอนตัวเวลาชิงเหลี่ยมเนาะ ไอ้ตัวเหลี่ยมไล่ลงมาไล่ลงจะลงมาวัด
ดันมาดันมาหนูเร็วดันมา นั่นแหละค่อยๆชนไป สายหลุดแล้วทิ่มเลย
จะเอาชิงเหลี่ยมเท่าข้างเนาะจะเอา
สายหลุดแล้วทิ่มบนไป เข่งเจ้า สั่นสู้แล้วเนี่ยหนูเร็ว สั่นสู้แล้ว สั่นสู้แล้ว
แทง แนวกัดแทงเลย
สั่นสู้แล้ว
แนวกัดแทงเลย เออ แนวกัดแทง เขาไม่มีอะไรแล้วลูก
จุดไป
แทง
เสียหลักแล้ว
โอ้โห อาการมีแล้วนะลูก
ปักหลักดีๆปักหลักดี
อาการชัดเจนเลยเหรอ อยู่จวนแล้วไม่เตะเลยตู้ตอนนี้เรียบร้อย กำลังสู้ไม่ไหว
ๆชกไป กลับไม่ไปแล้วเนี่ยเร็ว
กำลังไม่ไหวแล้วกำลังไม่ไหวแล้ว กำลังมันไม่ไหวแล้ว ชิงเหลี่ยมเอาชิงเหลี่ยมเอา ชิ้นเหลี่ยมเอา Nyuj mas swb tu tom niaj nyuj. Nyob ces tuaj tu no mas มันกำลังไม่ถึง
ถอยยาวแล้วเร็ว
Lub nkaus xub qub tshiab tshaj yom. Tej tsuas ntawd xav tuaj kiag no.
Tes qai muag,
Ntawd nas tshiab no. Nkag hlo no mas hub. Taub hau lem tshaj xiam xeeb tshaj. Zog tas nyuj qo phwb ces mas tej tes taw twb tsis khov.
ชิง ไม่ใช่ปัญหา ยิงไป
Nyuj los khiav naj ko ces
หาเหลี่ยมสู้เอา หาเหลี่ยมสู้เอา เรื่อยๆ เรื่อยๆ หนูรอเร็ว
Xiav lawm, xiav lawm.
ยิงไป ยิงไป หาจังหวะยิงไป
Tam no lawv lub si lawv kom cov no, lawv txuj ci tag, txuj ci tag nrho li.
เอาหน่อย เอาหน่อย หนูเร็ว
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว มันเข้ามั่วมาแล้ว Nkag tuaj muaj
เสียวจังแล้ว
Nkag tuaj lam cuab kub lam ua si. วิชามันหมดแล้วอะ แรงก็หมดด้วย
ถอยยาวแล้ว ถอยยาวแล้ว เร็ว เบียดแล้วกินหนู เบียดแล้วกิน เบียดแล้วกินลูก เดินไป โอ้ย ถอยยาวแล้วเร็ว
Zog tas, แรงมันหมดแล้ว
ถอยยาวแล้วเร็ว Tau tau ib thaj no na.
Me yom. Yog thaj nab nav li os, noj kiag, noj kiag nyiaj xwb. Luaj pais, luaj pais. Tsoo luaj, tsoo luaj.
ยาวไปหนูเร็ว
Tsoo luaj.
ออกอาวุธหน่อย ออกอาวุธหน่อยหนูเร็ว
แม่ Lawv eb ถอยมันไม่ตามยอดแล้ว
เสียวจังเลยนะ เสียวจังเลยนะ
ไป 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 โอ้
ผมไม่ลงหรอกเร็ว
เถ้าแก่ ได้โอกาสย้ำให้ล้มเลย แรงมาหมดแล้วนะ แรงมาหมดแล้ว ได้โอกาสนำเลยนะ เออ
เถ้าแก่ เอา เถ้าแก่
เขาสั่นแล้วนะ เขาเสียวแล้ว
สั่นสู้แล้ว รู้แล้ว
เขาเสียวหมดแล้วนะ แล้วกำลังเขาสู้ไม่ได้เราหรอก แล้ว ค่อยๆ ใจเย็น
ไป นั่นแหละ
ค่อยเล่นไป
ไปเลย
ค่อยเล่น ค่อยเล่น แน่ แน่ เขาไม่มีอะไรนะ โอ้ย จบไป นำมา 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 ปล่อยให้นำ ปล่อยให้นำ ปล่อยให้นำเลย เขาใช้แรงสุดท้ายแล้ว เขาใช้แรงสุดท้ายแล้ว เขาใช้แรงสุดท้ายแล้วนะ เออ เขาใช้แรงสุดท้ายแล้ว หมดแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาเราถอยแล้ว เร็ว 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 เร็ว
ว่าไม่ได้แล้ว
ไอ้นอนนี่เขาเท่า ไอ้นอนนี่เท่า ชูนอนนี่วัดกำลังได้
นิดหน่อย นิดหน่อย เร็ว